เราเรากำลังเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า ขอบเขตที่มัน เป็นรอยต่อระหว่าง ระหว่างความโกลาหล
อือหือ
ความความความเป็นระเบียบแล้วก็ความโกลาหลของสภาพภูมิอากาศมันจะเป็นช่วง ช่วงที่แบบว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้อย่างแน่นอนนะ
อือหือ ค่ะ
แม้กระทั่ง เราจะมีเครื่องมือ วัด อุณหภูมิวัดอะไรก็แล้วแต่ในทางในทางสภาพภูมิอากาศ
หรือว่าตอนนี้แบบดาวเทียมอะไรต่างๆเราก็มีเยอะซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันก็ก้าวล้ำไปมาก
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันเวลาเราพยากรณ์เวลาเราคาดการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันมันมีความท้าทายถึงแม้เราจะมีข้อมูลอยู่อยู่มากมายเต็มมือ
อืม
เพราะด้วยความที่ ไอ้ไอ้ความปั่นป่วนความโกลาหลทางด้านสภาพภูมิอากาศเนี่ยมัน มันคาดเดาคาดเดาไม่ได้มันมันมันเหมือนกับ เรา คิดคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมันเป็นแบบแผน
อือหือ
ที่เรา ที่เราคุ้นเคยหรือรู้จักกันดีอะไรเงี้ยฮะแต่ก็ปรากฏว่าอย่างอย่างที่
อืม
กาบอกว่า เราฟิลิปปินส์เจอพายุที่แบบเรียงตัวกันห้าลูกเนี่ยมันมัน
อืม
ในประวัติศาสตร์ของ ฟิลิปปินส์นี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกๆด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีพายุที่เรียกว่าเป็น
อืม
ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะไม่บางลูกเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นบางลูกก็ไม่ใช่แต่มันเรียงตัวกันห้าลูก
อืม
เหมือนกับเข้าแถวเป็นเป็นอ่าเป็นขบวนรถไฟ เพื่อที่จะ ถล่มประเทศหนึ่งประเทศเดียวอะฮะในในในบนโลกนี้ก็คือฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นด่านหน้าของวิกฤต
อืม อืม
ในเรื่องสภาพภูมิอากาศ
อืม
ก็ มันก็เราก็จะเจอวิอ่าเราก็จะเจอสภาพที่มันเหมือนกับว่า เราไม่คุ้นเคยมาก่อนนะ ซึ่งซึ่ง เรารู้สึกว่ามัน มันเหมือนกับ เราต้องปรับตัวเข้ากับไอ้ไอ้ความแปรปรวนความไม่แน่นอนหรือความสุดขั้วของมันด้วย
อืมมันจะเป็นภาวะที่จากความเป็นเป็นระเบียบ
อืม
เราเข้าใจได้เราคุ้นเคยกับมัน
ครับ
มาเป็นภาวะความปั่นป่วนไร้ระเบียบแบบนี้หมายความว่าอีกสักพักซึ่งก็อาจจะใช้เวลาระยะหนึ่งมันจะกลับไปเป็นระเบียบแบบนั้นหรือมันจะไม่มีวันเป็นระเบียบเลยหรือเราก็ไม่รู้ค่ะ
ตอนตอนที่ นักวิทยาศาสตร์คิดแบบจำลองสภาพภูมิอากาศขึ้นมาฮะเขาก็
อืม
พยายามจะดูว่า ไอ้ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ เทคโนโลยีที่เอามาใช้ในการ จำลอง
อือหือ
สภาพจริงของโลกเนี่ย
ค่ะ
สภาพทางฟิสิกส์สภาพทางสมุทรศาสตร์หรือสภาพในบรรยากาศเนี่ยแล้วก็เอา
อือหือ
ใช้ใช้คอมพิวเตอร์มาคำนวณเนี่ยมันเหมือนกับคอมพิวเตอร์มันก็แสดงเห็นถึงถึง ขอบเขตของความไม่แน่นอนนะฮะ
อือหือ
ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะกลับไปเหมือนเดิมไหมแต่ว่าโดย ประสบการณ์แล้วก็ ข้อมูลที่เรามีอยู่หรือว่าอดีตที่เราเก็บรวบรวมมาข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าบางอย่างมันกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว อย่างเช่น
อืม
ระบบมรสุม ระบบลมมรสุมที่อยู่ใน
ค่ะ
ที่อยู่ในเอเชียอยู่ในเอเชียใต้อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมัน
อือหือ
ถึงแม้ว่าเราเราจะรู้จักทิศทางรู้จัก จังหวะเวลารู้จัก ช่วงที่ ระบบสภาพภูมิอากาศนี้จะมาใช่ไหมฮะแล้วก็เราสามารถที่จะคาดเดาหรือว่าสังเกตการการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลได้เนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับ ไอ้องค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมันก็มีความท้าทายองค์ความรู้หรือภูมิปัญญาดั้งเดิมที่เรารู้จักลมแต่ละชนิด เราปลูกข้าวตั้งแต่เดือนนี้ถึงเดือนนี้แล้วเราก็เกี่ยวอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้คือ
อืมใช่ ใช่
มันมันยุ่งไปหมดเลยมันท้าทายไปหมดเลยแล้วก็เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับ
ซึ่งมันแน่นอนมันก็จะมีปัญหากับเรื่องผลผลิตต่างๆใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับครับ
แน่นอนกับเรื่องของเอ่ออาหารของโลกอะไรแบบนี้นี่ก็จะพ่วงกันไป
อืมอืม อย่างเช่นกรณีแม่สายอะ
อืมค่ะ
น้ำท่วมแม่สายแล้วมีโคลนมาด้วยเนี่ย
อืม
ถ้าถ้าย้อนไปในอดีตมัน มันอาจจะเคยมีแต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่ได้ขนาดนี้มาครึ่งเมตรเมตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามัน ใช่ครับ มันเป็นเพราะว่าตรงตรงพื้นที่ตั้งของอำเภอแม่สายเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ช่องเขาใช่ไหมเป็นที่ราบที่มีช่องเขานะลำน้ำแม่สายก็
ค่ะ
ออกมาจากช่องเขา อดีตเนี่ยอาจจะเคยมีการตกตะกอนของดินที่มันเกิดจากธรรมชาติที่ค่อยๆสะสมกันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นตะกอนรูปพัดออกมาเนี่ย แล้วแล้วแล้วเราก็ไปสร้างแปลสร้างบ้านแปลงเมืองที่นั่นไปทำอำเภอแม่สายที่นั่นก็ขยายเมืองก็ขยายออกไป
อืม อือหือ
แต่วันดีคืนดี นอกจากน้ำแล้วก็มีโคลนด้วย
อือหือ
ซึ่ง มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในในในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ตั้งฐานอยู่ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นเนี่ยแล้วอาจจะมีคนบอกว่าเราต้องเราต้องย้ายที่ตั้งของอำเภอแม่สายออกมา
อืม อืม
มันก็มันก็คือ เป็นความท้าทายว่าตกลงแล้วเราจะตั้ง แล้วเราจะเขาเรียกอะไรตั้งถิ่นฐานที่ไหนดีมนุษย์ควรจะตั้งถิ่นฐานที่ไหนดี
ต้องมาคิดกันใหม่หมดเลย
ต้องมาคิดกันใหม่หมดเลยฮะตั้งซึ่งซึ่งมันมันก็เป็น
ค่ะ
เหตุที่ ทั้งเกี่ยวข้องโดยทางตรงและทางอ้อม
อือหือ ค่ะ
ของ ของวิกฤต ความสุดขั้วของ
อืม
ของพายุลูกหนึ่งที่วิ่งเข้ามาตรงนั้นซึ่งเราประเทศไทยไม่ได้โดนตรงๆแต่ว่าเขาผ่านไปทางลาวตอนเหนือแล้วก็รัฐฉานของเมียนมา
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยรับน้ำไปเท่าไหร่นะฮะ
อืม
มันมีกิจกรรมอะไรของมนุษย์ที่ทำให้มันมีโคลนมากมายขนาดนั้นที่มาถล่มอำเภอแม่สายได้
อืม หลายคนบอกว่าห้ามเรียกแล้วว่าน้ำป่าเพราะว่ามันไม่ได้มาจากภูเขาที่มีป่ามันคือภูเขาหัวโล้นนั่นเองหรือว่าน้ำข้าวโพดแล้วกันน้ำซากข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ภูเขาหัวโล้นใช่ ครับ น้ำข้าวโพด